สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ AA9 Win กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผม FXKUx6 นะท่านผู้ชมนะช่อง X6 ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะจะมีแต่ AA9 Win กับ TCL Win นะท่านผู้ชมนะผมแยกให้แล้วนะช่วยกดติดตามให้ครบ100 sub หน่อยนะครับผมท่านผู้ชมนะมาวันนี้ไปดูสล็อตกันเลยดีกว่า PG Soft เหมือนเดิมผมเกมที่ผมมาเล่นวันนี้ Active ดีกว่าครับผมชนเผ่าบ้างนะ มา Active นะท่านผู้ชมนะชนเผ่าโบราณหน่อยครับผมไปลุยกันเลยดีกว่ามีคนเล่นอยู่ 2,395 คนด้วยครับผมท่านผู้ชมมาลุยกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้งบ 20,000 บาทท่านผู้ชมนะผมจะไป รอบละ 10,000 เลยปะท่านผู้ชมนะ A9 Win นะมันต้องมาแหละปะ scatter 5ตัวไปดิ scatter 5ตัวไปดิ หารางวัลการหมุนฟรีไปดิคูณ2ไปดิมา ไม่มาผมท่านผู้ชมนะ โอเคได้ไหมเพื่อน เลข10ด้วยโอเคตัวเคครับผมเป็น Y ให้เรานะเอ้าสวยงามผมท่านผู้ชม 9,800 แล้วครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหไม้เลข10โอเคสวยงามเป็น Y นะตัว J โอเคสวยไหลจัดจัดท่านผู้ชม ไหลจัดจัดมาแล้วผม A9 Win มาแล้วท่านผู้ชมนะเรื่องที่ผมปักหมุดนะตามมาเลยครับผมท่านผู้ชมนะเดือดจัดเดือดจัด เดือดจัดครับผมมันมาแล้วผมท่านผู้ชมนะมาเร็วไปไวเหลือ4รอบด้วย โอ้โหเดือด 23,000อ่ะ 22,800อ่ะเปิดเดียวครับผมท่านผู้ชมนะเดือดเกิน คูณตอนนี้18ท่านผู้ชมนะลองมาดิลองอะไรก็ได้นะมาเลยนะรู้เรื่องนะ ไม่น่าจะให้เราแล้วปะ พอแล้วท่านผู้ชมนะกำไรมา 13,000ครับผม 13,480 ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยผมสำหรับ AA9 Win ครับผมท่านผู้ชมนะเดือดนะผมเก็บเงินไว้แจกนะกดให้ครบ100 sub นะสำหรับช่องนี้ FXKUx6 นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย